ว่าโมนิจะอยู่ได้ไหม จะลอยหรือเปล่า โอเค นี่ค่ะปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำเรซินโมนิโมนิกันค่ะ น้องๆขอกันมาอุ้ย อะไรอะอะไรสูงขึ้นมานะ น้องนมตูดน้องๆขอกันมาเยอะมากเลยนะ เราจะมาทำกับกล่องรูปหัวใจนี้นะ อันนี้เป็นไซส์เล็กกว่าครั้งที่แล้วที่เราทำเอ่อวันแม่เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นโมนิ โมนิโมนิสีขาวทั้งนั้นเลยนะ ทั้งหมดสามตัว เราจะมาทำเป็นหมีขั้วโลกเหนือน้องนมทอง หมีขั้วโลกเหนือกันนะ แต่ว่าเราจะทำเป็นเรซินใสดีไหมหรือว่าจะเป็นสีขาวอะยังคิดไม่ตกเลยนะว่าจะเอาเป็นอะไรดี แต่ว่ามันต้องน่ารักแน่นอนล่ะ ด้วยชุดทำเรซินบาวพานะคะ ถ้ายังไงเรามาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะดูดน้ำยา A ยี่สิบมิลลิลิตร น้ำยา B ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ นี่นะ คิดอยู่นานว่าเราจะทำยังไงดีให้เขาเหมือนไม่ธรรมดานึกออกไหม พี่พาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเทข้างล่างเป็นสีใส แล้วด้านบนน่ะเราก็ใช้ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ สีผสมเรซินสีขาวอ่ะ ท็อปด้านบนอีกที เราอยากจะทำให้เขาเหมือนเป็นอยู่ขั้วโลกเหนือจริงๆนะคะ ใต้ล่างเป็นน้ำน้ำแข็ง ข้างบนเป็นน้ำแข็งที่แข็งแล้ว เออ ข้างล่างเป็นน้ำเฉยๆน้ำเย็น <laughs> เอ๊ะ ยังไงพี่ผา โอเค ตามนั้นแหละ แล้วก็เทลงไปเลยนะ เทลงบล็อกไปเลย ไม่ต้องซี ใช่ ประมาณนี้ กะไว้แล้ว เทไปให้หมดเลยนะคะ ก็จะมาลองวางโมนิดู วางโมนิเนาะ ว่าโมนิจะอยู่ได้ไหม จะลอยหรือเปล่า โอเค เหมือนโมนิจะเงยหน้านิดนึง เพราะว่าจะลอยก็จะ ลอยขึ้นมาหรือเปล่า ไม่นะ จมอยู่นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เยอะไง เราใส่แค่ครึ่งหนึ่ง น่ารักอะ ใส่เข้าไปทั้งหมดสามตัวนะคะ เข้ามาด้วยกันค่ะ ดูดิ อุ้ย อะไรติด เฮ้ยน่ารักมากเลยแบบถูกๆใจ เฮ้ยจริงๆแบบนี้โอแล้วนะเราจะแบบสีขาวอีกทีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูหรือจะสีฟ้า สีฟ้าไงเจ๊พา ไม่รู้เดี๋ยวเราลองให้ชั้นนี้แห้งก่อนนะถ้าชั้นนี้ไม่แห้งนะเราไม่สามารถที่จะเท สีใหม่ลงไปได้เพราะมันจะกลืนลงไปหมดเลยมันจะไม่เป็นชั้นแบบนี้นะรอให้แห้งอีกสี่ชั่วโมงแล้วกลับมาเจอกันค่ะ เขามีความจริงและสารภาพแหละนี่คือว่าเขาอะอยากให้มันเตี้ยลงหน่อยเพื่อที่จะปิดฝาใช่ไหมก็เลยลองเอาอะไรก็เลยลองเอาอะไรทับดูอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบนเลยอะแต่ก็น่ารักดีนะดูดีเป็นใสๆแบบนี้แล้วเวลากดนะก็จะเป็นแบบนี้นี่เป็นดึงๆอย่างนี้ แต่ว่าเขานอนลงไปอะเนาะก็กะว่าจะแบบว่าเทอะไรลงไปก็คงไม่ต้องเทแล้วเพราะว่าเขานอนเอียงกันไปหมดแล้วอะนุ่มนิ่มมากเลยดูสิได้เห็นไหมตอนเบียดอะแล้วก็แบบมันแห้งอะเราก็ไม่ทันได้สังเกตนะไปทำนู่นทำนี่นะนอนลงไปก็น่ารักดีอะโอเคนี่ลองปิดฝานะเห็นไหมเฮ้ยเก๋เห็นไหมใสๆวัยรุ่นชอบจริงเปล่าพี่พานี่เป็นใสๆแบบนี้เลยก็เดี๋ยวถ้ารอบหน้านะจะมาแก้ตัวนะน้องๆอยากเห็นอีกเนาะคอมเมนต์บอกเลยยังเหลือโมนี่อีกหลายตัวเลยเดี๋ยวพี่พาจะเอามาทำอีกนะคะแล้วอยากให้ทำเป็นแบบไหนก็แนะนำกันได้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ